ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหน้ากากน้องควายกันนะครับผม นี่เลย หน้ากากน้องควาย นี่นะครับผม <laughs> จะเป็นแบบนี้เลยนะ หน้ากากน้องควายนะผม อันนี้ทำใหม่นะผม อันเก่านะผมทำลายไปแล้ว <coughs> เพราะว่าผมว่ามันดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับผม มันดูไม่สมส่วนอะจริงไหม เออ ไม่เชื่อก็ไปดูที่ช่องเก่าได้นะผม ช่องเก่าของผมนะ <laughs> นี่นะครับผม หน้ากากน้องควาย นี่ ส่วนนี้จะเป็นเขานะครับผม ส่วนตรงที่เป็นเขาเนี่ย ผมใช้ตะปูนะครับผม เสียบเข้าไปนะ เนี่ย แล้วก็ติดกาว แบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ด้านหลัง ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เนี่ยให้มันสมจริงหน่อยนะครับผม วิธีการทำก็คือผมนะครับผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะ เนี่ยฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผม ข้างในเนี่ย ข้างในนี้ก็จะมีกลไกหลาย ๆ อย่างนะครับผม นี่ เห็นไหม ข้างในนี้ก็จะมีกลไกหลาย ๆ อย่างนะ นี่นะครับผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะ วาดเป็นรูปโครงหัวของมันก่อน ส่วนหน้าของมันนะครับผม นี่เลย จากนั้นก็ใช้ลังกระดาษนะครับผมประกบนะ ให้มันดูสัดส่วนให้มันเท่ากับของจริงนะครับผม มันก็จะได้แบบนี้มานะ เฮ้ย ก็จะได้แบบนี้มานะครับผม ปากก็สามารถอ้าได้นะ นี่ปากสามารถอ้าได้ ด้านในนะผมจะใส่เป็น <coughs> ผมจะใส่น็อตนะครับผมเนี่ย ใส่น็อต ใส่น็อตนะ แล้วก็ใส่ฝาด้วยเข้าไปข้างในเนี่ย ฝาเนี่ยผม ฝาสีฟ้านะ ฝาขวดน้ำธรรมดาทั่วไปนี่แหละ เอามาตึงกับน็อตเนี่ย เอามาเสียบกับน็อตเลย ให้มันสามารถที่จะขยับปากแบบยังไงอะแบบนี้ได้ผม แบบนี้ โอเค โดยที่ปากอะมันไม่จำเป็นต้องหลวม ไม่จำเป็นต้องลาดลงมานะครับผมเนี่ย หูก็ใช้วิธีการฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมเนี่ยใส่ฟิวเจอร์บอร์ดเข้าไปนะหูนี่เลย เนี่ยผมสามารถที่จะกระดิกได้นะ นี่กระดิกได้สามารถที่จะกระดิกได้นะครับผม นะ โอเค ส่วนสีที่ทานะครับผมที่ผมใช้นะ หัวของมันทั้งหมดเลยเนี่ย จะเป็นสีสเปรย์นะครับผม สีสเปรย์นะซะส่วนใหญ่ หัวของมันนะ เป็นสีสเปรย์นะผม ใช้สีสเปรย์เลย ใช้สีสเปรย์นะครับผม นี่เลย ส่วนตรงใบหูตรงนี้นะผมใช้กระดาษแทนนะครับผม ใช่ ประหยัดงบหน่อย แล้วก็ระบายด้วยปากกาเมจิกสีชมพูนะครับผม นี่เลย ส่วนดวงตา ดวงตาก็จะใส่ ดวงตาก็จะทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดนะ จากนั้นก็ใส่ จากนั้นก็ <laughs> คือแปะสกอตเทปนะครับผม ทั้งหมดเลย แปะสกอตเทปนะ แปะสกอตเทปทั้งหมด จริงไหม ดวงตาก็จะเป็นผมใช้สีขาวนะครับผมเนี่ย สีสเปรย์นะที่เป็นสีขาว แล้วก็ใช้ปากกาเมจิกวาดตรงนี้ผมเป็นสีดำเป็นดวงตานะเฮ้ยส่วนนี้ก็จะเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะ ผมไม่อยากจะพูดหรอกนะคำนี้ เพราะว่าเป็นคำที่แบบใช้กับคนที่อกตัญญูกับพ่อแม่จริงๆนะ โทษทีโทษที นี่เลย แต่มันก็ชื่อของมันนะครับผม จริงไหมอ่ะพูดเลยก็ได้ น้องทรพีนะครับผมเนี่ย ใช่ แค่พูดชื่อนั้นก็แรงแล้ว จริงไหม แต่มันชื่อนี้จริง ๆ นะครับผม น้องทรพีอ่ะเนาะ <laughs> น้องทรพี <laughs> อันนี้นะผมใส่ยางยืดนะ ใส่ยางยืด ให้มันติดกับน็อตนะครับผม อันนี้จะเป็นน็อต ด้านนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับผม นี่เลย ให้มันยึดติด เวลาที่เราจะใส่หัวน่ะ มันจะไม่ต้องโคลงเคลงนะ ไม่ต้องโคลง ไม่ต้องเคลงไปมา ส่วนจมูกนี่ผมทำมาจากกระดาษนะ ใช้กระดาษ ใช้สีดำทั้งหมดเนี่ยทา โอเค มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ปากด้านในต่อมา ปากด้านในก็จะเป็น ผมทาเป็นสีน่าจะปากกาเมจิก ใช่ปากกาเมจิก ตราม้าทั้งหมดเลยผมทา งบคิดดู งบนี่คือยืมมาจากคุณตาคุณยายนะ ใช่ แต่ว่าเราก็ต้องประหยัดที่สุดนะผมเท่าที่เราจะทำได้นะ เนี่ย ส่วนฟันก็ทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดนะ ส่วนฟันของมันนะครับผมทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ด ให้มันดูสมจริงหน่อย <laughs> นะ นี่แหละสมจริงมากๆ ผมไม่เอาสนตะพายหรอกเพราะว่างบใช่ บางทีมันก็ดูไม่เข้ากันนะให้เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลยก็แล้วกันเนาะแค่นี้เราก็ได้ละ นี่นะครับผมลูกเล่น ฟังก์ชันของมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละฟังก์ชัน เสียบเข้าไปแล้วก็ถือใส่หน้ากากเดินโชว์เลย เดินโชว์เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่สันเข้าไปนะผมให้หัวมันดูออกกว้างนิดนึงนะแต่ก็ใช้ได้ ใช้ได้ นี่แหละ ใช้ได้ใช้ได้มากๆใช้ได้มากโอเค นี่นะครับผม น้องทรพีนะ ใช่ชื่อน้องแต่ว่าไม่ใช่ พอคำคำนี้มานี่คือมันต้องเป็นคำที่มากับคนที่อกตัญญูพ่อแม่จริงๆมันก็จริงนะครับผมเนรคุณพ่อแม่อะไรแบบนี้ใช้คำนี้เลย ทรพี ใช่ คิดดูทรพีนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะ โอเคเรียบร้อยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คือเป็นตัวที่อยู่ใต้โต๊ะนี้นะครับผม นี่ น้องวรนุชกับน้องจระเข้นะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยมารีวิว ทุกตัวก็เสร็จหมดแล้วโอเค จริงไหมตอนนี้ก็บ๊ายบาย